รอตั้งนานแล้วเนี่ย อ้าวเป้ อ้าวปุ้น อ้าวอ้าวมาจากไหนเนี่ยเพิ่งมาจากบ้านนอกเหรอ
อืมเพิ่งมาจากบ้านนอกเลย
แต่งตัวน่ารักดีนะ
เอาแน่นอนมีสวยมีเลิศทำไม่ได้หรอกนะ เอ้านี่ เอ สอง เหรอเนี่ยที่ปุ้นนัดใช่เปล่าโหหานานมากอ่ะนี่นัด
อ๋อ
เอ สี่ นี่ไม่ตายเลยเหรอ
อืมอ้าวรู้จัก เอ สี่ ด้วยเหรอ
อ้าวพูดเล่นมีจริงเหรอเนี่ย
มีโหเป้ไม่รู้อะไรมี เอ หนึ่ง เอ สาม เอ ห้า ด้วยนะ
หรอ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราพาไปดู
โอเคปะ
ปีเป๋า ปีเป๋า
คุณครับคุณ
อ๋อมีมีห้องน้ำเนี่ยเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นไปชั้นแปดนิดเดียวเอง
ฮะ
นิดเดียวเอง
เออ แล้วจะไปไหนกันครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวจะพาเป้ไปดู เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า
อ๋อเฮ้ยไปด้วยดิ
เอ้าแล้วไม่เข้าห้องน้ำแล้วเหรอ
เฮ้ยเอาไว้ก่อนเรื่องของชาวบ้านคืองานของผม
เอ้างั้นปะ
แต่มึงเวลาน้อยนะ
เนี่ยปุ้นรู้เปล่าเราอ่ะเคยไปถามเพื่อนมาแต่เขาว่า
อืม
บอกไม่เหมือนกันเลยนะ
อืมอืม
มีคนนึงอ่ะเขาบอกว่าเนี่ย เอ หนึ่ง อ่ะจริงๆแล้วอ่ะเป็นโรงอาหารยูเนียนอืมแต่ทีนี้เปลี่ยนชื่อไปอืมแล้วก็มีอีกคนนึงอะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเป็นตึกแรกของคณะศึกษาศาสตร์
อืม
อ๋อ
อืม ส่วน เอ สอง อ่ะก็คือโรงอาหารของนักศึกษาศาสตร์นั่นเองอืม
อืม
แล้วก็ส่วน เอ สาม อ่ะเบอร์เป็นกองกิจการนักศึกษา แต่ก็มีบางคนแหละเขาก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นตึกส้มนะไม่ใช่ไม่ใช่กองกิจการนักศึกษาอืม
อืม อืม
และส่วน เอ สี่ อ่ะเราไปรู้มาว่าจริงๆแล้วอ่ะในอดีตอ่ะมันเคยเป็นที่ทำการของคณะศึกษาศาสตร์แต่ปัจจุบันอ่ะได้เปลี่ยนเป็นหอพักหญิงแล้ว
อืมแต่ที่เป้รู้มาเนี่ยยังรู้มาไม่หมดนะเนี่ย
อ้าวมีอะไรอีกอ่ะ
เออจริงๆ A เนี่ยมันคือรหัสพื้นที่อืมอย่าง เอ หนึ่งเนี่ยจริงๆก็คือทับแก้วหนึ่งอย่างแต่ก่อนอ่ะก็จะเป็นหอพักชายแล้วก็จะมีหอสมุดอ่ะอยู่ข้างล่างด้วยอ่าต่อมา
อืม
เอ สอง ก็คือโรงอาหารคณะศึกษาอย่างที่เป้เข้าใจอ่ะถูกแล้วอ่าต่อมา
อืม
เอ สาม เอ สาม ก็คือกองกิจอืมแล้วก็แต่ก่อนก็จะมีคณะอักษรอยู่ข้างล่างด้วยเหมือนกันอ่าและเอ
อืม อืม
สี่ ก็คือหอทับแก้วสี่อืมต่อมาอันสุดท้ายก็เป็น
อืม
เอ ห้า มีเอ
อืม
ห้า ด้วยนะ เอ ห้า ก็คือหอหอชายหอชายที่ปัจจุบันน่ะเป็นทับแก้วสอง
อืม
อืม
โหปุ้นเขาก็รู้มาอีกเหมือนกันแหละว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แค่ A อย่างเดียวมี B กับ
อ้าว
C ด้วยจริงๆ B อ่ะคือบริเวณด้านหน้าของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรฝ่ายปฐมวัยส่วนบริเวณ
อืม
อืม
C อ่ะจะเป็นบริเวณของคณะอักษรศาสตร์หรือว่าลานทรงพลนั่นเอง
อืมมันมีดีอีกยังไม่หมดยังไม่หมด
อ้าว อ้าวมีดีอยู่แล้วมีดีอยู่แล้ว
มี อยู่โอ้
เยอะแยะไปหมด
ย
มีดีอยู่แล้ว
ดีก็คือไอ้ทางหอเพชรรัตน์มีตั้งแต่ดีหนึ่งถึงดีสี่เลยนะ
โอ้ย
โห หืมมาฟังพูดเล่าแล้วแบบรู้เยอะขึ้นกว่าเดิมอีกอ่ะขอบใจนะจ๊ะ
โหที่พูดกันมายาวยืดยืดเนี่ยรู้ไหมเนี่ยว่ามันอยู่ตรงไหนมั่งเนี่ย
อืมไม่รู้อ่ะ
เอ้า
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูเอง
เออไป
ไป
เออปามีไกด์แล้ว
ไปกัน อืม
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย
นี่ไงถึงแล้ว
โอ
โอ๊ย้ถึงสักที
ย
เนี่ยบริเวณเนี้ยเขาเรียกว่า เอ สี่
เอ้าแล้วเขามีไว้ทำอะไรอะ เอ สี่ เนี่ย
มันคือโรงละครของคณะอักษร
อ้าว เอสี่
อืม
ไม่ใช่กระดาษเหรอ
แปลก
<laughs> แล้วอย่างตรงนั้นแหละ ตรงนั้นอ่ะมันคือ เอ สาม ก็คือกองกีด อืม อ่า แล้วต่อมา ตรงนู้น ตรงนี้ตรงหอพักชาย ก็คือเขาเรียกว่าบริเวณ เอ ห้า
อ๋อหอพักทับแก้วของเรานั่นเอง เราต้องไปลานชมดาวนี่หว่า เราต้องไปลานชมดาวนี่หว่า
เฮ้ยเต่าไปไหนมาเนี่ย
ก็จะไปกำลังจะไปลานชมดาวมา
ไม่ทันแล้วเสร็จแล้วไปไหนมารอตั้งนาน
ก็ไป เรื่อยๆไปหาดูตึกคณะศึกษาอะไรมาลืมไปเลย
อ๋อเหรอ เออเออแล้วจะไปไหนเนี่ย
ก็จะไปหาที่ลานชมดาวไง
ไม่ทันแล้วปางงั้นเราเนี่ยฝั่งเนี้ยมีแต่คนแปลกๆเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่าเผื่อจะเจออะไรดี
อ่ะโอเค
It's a real love, baby. Yes, we do.
All right, ladies and gentlemen, this is the first time collaborating. M I L D B E C. For those who love each other, this is for you.
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครจะโดนเท่า เจอกับผู้คนตั้งมากตั้งมายแต่นี่แหละเธอที่โดนเป้า เป็นเหมือนสอนรักที่ปักกับอกที่โดนหัวใจ
ๆไปอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เฮ้ยยางแบนเหรอวะ
ไม่จริง
เฮ้ยยางแบน
เฮ้ย ยังแปด
โอ้ยทำไง
ทำไงดีอ่ะ
อ่ะ โอ้ยเอาขึ้นก่อนแล้วแล้วแล้ว
ใครช่วยได้มั้งอ่ะ
โอ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ
เอา เอา
โอ้ย ทำไงเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ยไปโดนอะไรมา
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเหลา สาวใดสบตาต้องรีนะ
ช่วยหน่อยค่ะรถยางแบน เฮ้ยเป็นไรหรือเปล่า
เปล่าครับ
เฮ้ยมีอะไรให้ช่วยไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรครับ แค่อยากไปดูว่าพื้นถนนเป็นสีฟ้าเหมือนชื่อของมันหรือเปล่าครับ
ชื่ออะไรหรอ
ชื่อบูโรสครับ
บูรถคืออะไรอ่ะ
บูโรสคืออะไรเหรอครับ อยากฟังจริงอะฮะ
อืม
นานนะฮะ
อืม
โอเคครับ เนี่ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยครับ เห็นปะตรงคณะ ตรงนั้นน่ะคือลานประหารนะฮะ แล้วตรงเนี้ย
อืมใครบอกเหรอ
ประวัติเขาเล่ามาครับ อ่า แล้วตรงเนี้ยคือทางที่ขนศพอะฮะ
อ๋อ
หลังจากประหารแล้วขนกลับออกมา อ่า แล้วก็พอมีการจัดตั้งคณะตรงเนี้ยฮะ แล้วมีตึก ตรงนี้เมื่อเขาก็เลยใช้เป็นถนนเข้าสู่คณะ แต่ว่าเมื่อก่อนถนนไม่ได้อยู่อย่างนี้นะครับ มันจะไม่มีเสาไฟอย่างเงี้ยฮะ จะไม่มีแล้วตรงกลางถนนอ่ะ มันจะมีเป็นเหล็กฮะกั้น กลางคืนอ่ะ มันจะมืดมากแล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อย มันก็เลยมี
อ๋อ
คำเล่าลือบอกว่าบูโรสมีผี
อื
อ่าพอมาสอดคล้องกับตอนที่ว่าเป็นทางขนศพ
ม ลานประหารอ๋อ
เออมีลานประหารแต่จริงๆไม่มีอะไรครับ มันชื่อ Blue Road เพราะว่าเนี่ยครับพื้นถนนนะครับมันเป็นสีฟ้า เขาก็เลยเรียกว่า Blue Road ครับ
อ๋อ
อ๋อ
มันอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
ใช่
ขอบคุณมากเลยค่ะช่วยดูหน่อยสิคะจักรยานยางแบนไปต่อไม่ได้แล้วคือเดี๋ยวต้องเข้าไปที่คณะวิศวะค่ะ
ช่วยดูแล้ว
อ๋อได้ครับไม่มีปัญหาครับ
งั้นงั้นขอยืมมอไซค์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปแล้วนะขอบคุณนะคะ
ครับเอ้ยคุณลืมอะไรหรือเปล่าครับ
ลืมอะไรเหรอไม่ลืมนะ ไปแล้วนะไปเนี้ยให้ให้ให้
โชคดีนะน้อง
ขอโทษครับ
จะรีบไปไหนเนี่ย
ทำไมวันนี้เจอแต่คนแปลก
คือ
นั่นน่ะดิ
ผมจะรีบไปศาลตายายอะครับ
ศาลตายายไปทำไมเหรอ
ก็พรุ่งนี้ผมจะสอบอะครับ แล้วก็ต้องไปบนขอให้ได้สอบได้อะครับ
จะสอบแล้วทำไมไม่อ่านหนังสือล่ะ
มันเป็นความเชื่อครับทางจิตใจของผมว่าเออถ้าไปขอศาลตายายแล้วผมจะสอบได้
ๆจริงเหรอ
ครับผม
แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ยศาลตายายที่ว่า
นี่ครับศาลตายายครับ
อ๋องั้นเราลองไปดูกันดีกว่า
เนี่ยนะฮะ
ไปไปด้วยนะคะ
ได้ครับ ทำอะไรครับ ตามมาเลยครับ เฮ้ย
เฮ้ย
มด
หยุดทำไมเนี่ย
มดข้ามถนนครับรอให้มดข้ามไปก่อนนะครับ
เป็นเอามากอ่ะ
เป็นผมว่า
ครับแล้วระวังนะฮะเดี๋ยวเหยียบมด นี่ไงครับศาลตายาย
อ๋อ
คือศาลตายายนะครับ แต่ก่อนเอ่อสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สำหรับ บุคลากรและนักศึกษา เริ่มขึ้นมาเพราะว่าแต่ก่อนเป็นศาลเก่าๆ แต่แล้วก็ ทุกๆปีสองสามปีเนี้ยที่ผ่านมาก็คือจะมีนักศึกษาและบุคลากรเสียชีวิต ประมาณปีสองถึงสามคนทุกปี แล้วก็จะมีอาจารย์ที่เพิ่งกลับมาจากศึกษาจากเมืองนอก เขาฝันว่าเออมีชายชราหญิงชราเข้าฝันเขา แล้วเขาไม่เชื่อเพราะว่า เป็น อาจารย์ที่เพิ่งกลับจากเมืองนอก มีวันหนึ่งอาจารย์เขาไปทำธุระในกรุงเทพแล้วก็ไปคุยกับคนขับแท็กซี่ แล้วก็เล่าความฝันไว้ว่าเออเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทางคนขับแท็กซี่ก็บอกว่าเออ ถ้าเป็นความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ ที่เข้าฝันอาจจะเป็นเจ้าที่ก็ได้ให้ลองกลับมาดูที่คณะ
อ๋อ
เพื่อกลับมาปรากฏว่าศาลที่เคยสร้างแต่ก่อนอ่ะมันล้ม
อืม
จะล้มอยู่แล้วเขาเลยสร้างศาลขึ้นมาใหม่แล้วตั้งชื่อว่าศาลตายายครับ
อืมมันเป็นอย่างนี้
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ขอขอบคุณสำหรับที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
อะไรครับ เฮ้ย
เฮ้ย
หนังสือ เอ้า
ค่ะ วันนี้เราได้พาไปดูสถานที่ต่างๆมาแล้ว ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าชื่อของสถานที่ต่างๆในมหาวิทยาลัยของเราจะสะท้อนให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ของบุคคลที่ตั้งชื่อของสถานที่นั้นๆด้วยค่ะ
ครับแล้วก็นอกจากความคิดสร้างสรรค์ชื่อให้มีความแปลกใหม่แล้วนะครับมันยังให้ความไพเราะและยังทำให้ชื่อของสถานที่นั้นตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนที่ได้ประสบพบเจอตลอดไปด้วยครับ ครับหากผู้ชมท่านใดจะแนะนำชื่อสถานที่ที่คิดว่าจะจี๊ดในใจของผู้อื่น
ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์
ที่กระทะ
กะละมังค่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่
นี่คือ สิ่งที่แทนคำขอบคุณครับ
เพื่อ
เธอ
เพื่อตัวคุณ
ตัวคุณและ
ต้องการ
และคนที่คุณ
คนที่
สัก
รัก
คุณรัก
วั
ปะ
นะคะ
น
เราก็ไม่มีอะไรจะให้แล้ว
ให้เธอลืมโลกที
คอลเลกชัน่แต่งตัวครับ
กว้างใหญ่
หมวกหมวกหมวกครับแว่นอ่านาฬิกาครับนาฬิกาโชว์หน่อยเอาไว้สีเหลืองกระโปรง
ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้า
เอาโพส ถ้าโพสโพสโพส
ย
เออ
ยินดีที่ไม
ลืมเลยเราต้องไปลานช่มจันทร์นี่หว่า
รู้จัก ไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก
อะไรวะเนี่ย
รักเราก็ไม่ได้น้อย
นี่ใช่เปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ลงจริงไหม
แค่อยากรู้ว่า
แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้
ตัวหนอนเป็นสีฟ้าเหมือนที่บูโรหรือเปล่า
ยินดี